สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกับเช้าวันหยุดเราจะมาเพาะต้นอ่อนทานตะวันกันนะคะ อันนี้คือเมล็ดทานตะวันนะคะที่สั่งมานะคะ เป็นเมล็ดลายไทยล็อตแรกนะคะที่สั่งมา นี่คือแช่น้ำแล้วนะคะ แช่น้ำไว้1วันแล้วก็บ่มด้วยผ้าไว้อีก1คืนนะคะ เช้ามาก็จะมีรากงอกออกเป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะ ก็พร้อมที่จะลงปลูกได้เลยค่ะ การเตรียมดินปลูกนะคะ ก็ปลูกง่ายๆสไตล์ครูบอมแบมเลยนะคะ ในการเตรียมดินปลูกนะคะ เราก็จะใช้ถาดนะคะ ซึ่งถาดเพาะก็จะซื้อมาจากร้าน 20 บาทนะคะใบละ 20 บาทค่ะ เราจะเตรียมดินโดยการซื้อดินนะคะ ที่ใช้ดินเพาะทั่วไปนี่แหละค่ะนะคะ ซื้อมาแล้วก็มาร่อนเพื่อให้ดินมีความละเอียดนะคะ แล้วก็จะรองถาดด้วยมะพร้าวสับนะคะ จากนั้นก็จะใช้ดินที่เราร่อนแล้วนะคะ ใช้ในการเพาะนะคะ ก่อนเพาะนะคะ เวลาที่เราเตรียมดินนะคะรองด้วยมะพร้าวสับเสร็จนะคะ เราจะใช้ไม้นะคะ หรือท่อ PVC นะคะ เกลี่ยดินให้ดินเรียบนะคะ ทำทุกถาดเหมือนกันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราเตรียมดินเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาหว่านเมล็ดกันนะคะ การหว่านเมล็ดนะคะ เราก็จะหว่านเมล็ดให้กระจายให้ทั่วๆถาดเลยนะคะ ไม่ให้เมล็ดซ้อนกันนะคะ เพราะว่าถ้าเมล็ดซ้อนกันนะคะ จะทำให้รากของต้นอ่อนนะคะ ฟูนะคะ แล้วก็จะไม่ปักลงดินค่ะ หลังจากที่หว่านเมล็ดเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรดน้ำค่ะ หลังจากที่รดน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะยกถาดนะคะ มาซ้อนกันแบบนี้ เขาเรียกว่าการทับถาดนะคะ ซึ่งเราก็จะทับถาดไว้2วันนะคะ ด้านบนสุดนะคะ เราก็จะใช้ถุงดินที่หนักๆหน่อยนะคะ ทับอีกทีนะคะ เราจะทับถาดไว้2วันนะคะ หลังจาก2วันเราก็จะมาเปิดนะคะ กระจายถาดออก แล้วก็คลุมแสงไว้อีก2วัน แล้วก็เปิดรับแสงอีก2วันนะคะ วันที่6นะคะ ต้นอ่อนทานตะวันก็จะโตเต็มที่ ก็พร้อมที่จะตัดแล้วนะคะ วิธีเพาะต้นอ่อนทานตะวันง่ายๆ สไตล์ครูบอมแบมนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ